If you wish to be successful, study success. If you wish to be happy, study happiness. If you wish to be wealthy, study wealth. Don't leave it to chance. Make it a study. Some people just go through the day with their fingers crossed. See, that won't do it. You've got to study the things that can change your economic, social, spiritual, personal life.
ทุกคนเราชอบคำของคุณจิมรอนมากเลยนะคะ ที่ท่านบอกว่า don't leave it to chance make it a study คือมันเป็นอะไรที่แบบว่ามันมีพลังมากๆเลยนะคะสำหรับเรากับการที่ได้ฟังปรัชญาหรือว่าความคิดที่เขาทิ้งไว้ให้คนรุ่นหลังเนาะ Don't leave it to chance make it a study ก็คือมันไม่ได้มีอะไรที่แบบมาได้ง่ายๆด้วยความบังเอิญนะคะ แต่ว่ามันต้องได้มาจากการเรียนรู้การใช้เวลาเพื่อที่จะทำบางอย่างให้สำเร็จนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เราตีความจากคำพูดของคุณจิมนะคะ แล้วมันใช้กับเราได้ตลอด เอ่อ ไม่ว่าเราอยากทำอะไรให้สำเร็จ สิ่งนี้ค่ะมันเตือนใจเราตลอด แต่สำหรับเราน้อยมากเลยที่แบบพยายามทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จครั้งแรกค่ะ มันต้องมีครั้งที่สองครั้งที่สามเราถึงจะทำสำเร็จนะคะ นี่คือสำหรับเรานะโอเค ก็วันนี้นะคะที่เรามาอัดวิดีโอเพราะว่าเราคิดว่าเราพร้อมแล้วค่ะที่จะแชร์ประสบการณ์ของเราอีกครั้งหนึ่งให้กับทุกคนที่ติดตามช่องเราอยู่นะคะ ถ้าใครจำได้หรือใครเคยดูวิดีโอของเราเมื่อสี่ปีที่แล้วนะคะ ที่เราทำไว้เกี่ยวกับการทำงานที่นี่เนาะ ทุกคนจะเห็นว่าเราไปนั่งอึมๆนั่งอึนๆอยู่ข้างลำธารนะคะ แล้วเราพูดไปด้วยความรู้สึก แล้วเราไม่มีความสุขเลย เพราะว่าช่วงนั้นนะคะ เรายังทำงานอยู่ที่โรงแรม แล้วเป็นงานที่เราไม่ชอบเลย แต่เป็นงานที่เราฝืนทำ เพราะเป็นงานที่เราทำได้นะคะ เจอร์นี่การทำงาน เจอร์นี่การหางานของเรามันผ่านมา ตอนนี้เป็นเวลาเข้าปีที่หกแล้วค่ะ ที่เราอยู่ประเทศอังกฤษ และตอนนี้นะคะ เราได้ทำงานที่เรารักแล้วก็เป็นงานที่เราฝัน เป็นงานที่เราชอบ ที่สำคัญก็คือเป็นงานที่เราทำแล้วเรามีความสุขค่ะ เดี๋ยวเราจะมาแชร์กับทุกคนว่าเส้นทางนี้มันมาได้ยังไง อืม ก็งานแรกที่เราทำนะคะ คืองานที่โรงแรม ที่เราแบบเล่าให้ทุกคนฟังตอนที่เราอยู่ข้างลำธารเนาะ ก็เป็นงานที่เราไม่มีความสุขเลยทุกคนเนาะ เป็นงานที่แบบเราต้องบังคับตัวเองให้ไปทำเพราะเหตุผลอะไรหลายๆอย่าง แบบเราอยากได้บ้านตอนนั้นนะคะ เราอยากได้มี pay slip แล้วก็เพื่อจะซื้อบ้าน อยากมีเงินเก็บเพื่อจะซื้อบ้านนั่นแหละ แล้วก็เรากลัวการลาออกจากงาน กลัวว่าเราจะไม่ได้งานที่เราแบบมีเงินเดือนใช้นะ อะไรเงี้ยค่ะ คือกลัวว่าจะหางานไม่ได้อะไรเงี้ยค่ะ แล้วบวกกับเราไม่มีประสบการณ์การทำงานที่ประเทศอังกฤษมาก่อน ไม่เข้าใจว่า เอิ่ม นายจ้างอ่ะต้องดูแลลูกจ้างยังไง ให้ ให้เขารู้สึกปลอดภัย ให้เขารู้สึกว่าเขาได้รับการดูแลด้วยความยุติธรรม ปรากฏว่างานที่ที่เราทำที่ ที่โรงแรมอะค่ะ เราโดนแกล้งเยอะมาก ไม่ว่าจะจากหัวหน้าของเรานะคะ อย่างเช่นให้เราทำงานแบบกะดึกบ่อยมาก แล้วก็ต้องทำเสาร์อาทิตย์บ่อยมากแบบติดๆกันปกติอะค่ะ เสาร์อาทิตย์เขาควรจะให้ทำเสาร์อาทิตย์เว้นเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะ เพราะว่าคนเขาจะได้มีวันหยุดเอิ่มสุดสัปดาห์ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็เหนื่อยมากเลยค่ะ แล้วก็โดนเพื่อนร่วมงานอีกทีมนึงก็แกล้ง ก็คือแบบ คือแบบมันเหนื่อยแล้วมัน มันแบบมันท้อ มันแบบ เฮ้ย ทำไมเราโดนอะไรอย่างนี้วะ แล้วอีกเยอะกว่านั้นใช่ไหมคะ เราแบบโดน เขาเรียกว่าอะไรคะ เราโดนแบบแขกอะค่ะ เหยียด เพราะว่าอย่างเช่นแบบเขาแบบอยากจะเอาเงินคืนอะไรเงี้ยค่ะ ทั้งๆที่เขาไม่ควรจะได้เงินคืน เราก็แบบสู้เนาะ เขาก็มาหาว่าเราอะเป็นคนต่างประเทศ พูดภาษาอังกฤษไม่เข้าใจ เอิ่ม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบหาเรื่อง แล้วก็มันมีอะไรหลายอย่างที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราเสียใจ ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย เราไม่มีความสามารถพอหรือว่าอะไรเงี้ยค่ะ แต่ถ้าให้เรามานั่งลงแล้วก็คิดจริงๆแล้วนะ มันไม่ได้เป็นเพราะเราไม่มีความสามารถ แต่ว่ามันเป็นเพราะองค์ประกอบของสิ่งแวดล้อมที่ทำงาน มันบั่นทอนเราเยอะเกินไป จนถึงครั้งสุดท้ายค่ะ ที่เราโดนหัวหน้าอีกทีมนึงค่ะ มาบังคับให้เราไปถูพื้น เพราะว่าเขาทำแก้วแตกอันนี้ค่ะ เราโกรธมากๆ เราปฏิเสธไม่ไปทำ เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าที่ของเรา แล้วเขาเป็นคนทำแตกเอง เขาต้องเป็นคนเก็บเองใช่ไหมคะ แล้วเขาก็มาขู่บอกว่า เออ เธอไม่รู้หรือว่าฉันเป็นใคร ฉันสั่งให้เธอทำอะไร ทำไมเธอไม่ทำอะไรเงี้ย มดก็แบบปฏิเสธ แล้วก็ ก็เลยแบบคืนนั้นนะคะ เขียนอีเมลไปหา เขาเรียกว่าอะไรคะ เอิมหัวหน้าใหญ่อะค่ะ ว่าอันนี้เกิดขึ้นนะ แล้วฉันไม่แฮปปี้ ฉันต้องการฉันต้องการ เอิ่ม จะลาออก แล้ววันรุ่งขึ้นนะคะ เราก็ได้คุยกับหัวหน้าของหัวหน้าใหญ่ของโรงแรมใช่ไหมคะ แล้วเขาก็บอกว่า เออ เนี่ย เขาขอเขาให้พนักงานคนนั้นนะคะ หัวหน้าคนนั้นมาขอโทษเรา แล้วก็ขอให้เราอยู่ต่อแหละ แต่เราอะไม่ได้อยู่ต่อหรอกค่ะ เพราะว่าเราไม่มีความสุขแล้ว เขาเสนองานที่แบบเป็นหัวหน้าสูงขึ้นมา คือตอนนั้นเราเป็น reception ปกติแต่เขาเสนอให้เราเป็นหัวหน้า reception แล้วแต่เรา เราคือเราไม่เอาแล้วอะ คือเราไม่ไหวแล้ว เราคิดว่างานเนี้ยมันไม่ได้เป็นงานที่แบบเราทำแล้วเรามีความสุข มันเป็นงานที่ทำให้เราเสียสุขภาพ ถ้าเรายิ่งทำต่อไปใช่ไหมคะ เราตัดสินใจเดินต่อลาออกค่ะ แล้วทุกคนเชื่อไหมคะแบบตอนที่เราได้ทำงานที่ Waitrose ค่ะ มันเหมือนเป็นอะไรที่เปลี่ยนชีวิตเราไปแบบเปลี่ยนชีวิตเราไปกระทันหันมาก จากที่เราแบบเคยเสียใจว่า เอ้ย เราเรียนจบมาตั้งตั้งดี มีดีกรีที่ที่โอเคเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่เรากลับไปทำงานที่แบบมันมันไม่ใช่เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วอีกหนำซ้ำเราก็มาทำงานที่ซูเปอร์มาร์เก็ต มันมีความรู้สึกว่า เฮ้ย มันใช่เราเหรอ แต่ทุกคนแบบพอทำไปแล้วนะคะ เฮ้ย มันเป็นอะไรที่เราได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆเยอะมาก มันทำให้เราได้เห็นวัฒนธรรมการทำงาน มันทำให้เราเห็นว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะ เอิ่ม นายจ้างอ่ะ เขาควรจะดูแลลูกน้องยังไง ที่แบบให้มันถูกวิธีถูกกฎหมาย ก็คือถ้าลูกน้องโดนกระทำ โดนแบบโดนบูลลี่ หรือว่าโดนแกล้ง โดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะดูแล เขาก็จะเข้ามาสืบสวนทุกอย่าง เพื่อจะทำให้ทุกอย่างมันถูกต้อง ไม่ได้เหมือนกับที่โรงแรมตอนนั้นเนาะ ที่โรงแรมเขาอาจจะมีมาตรการดูแลด้วยแหละ แต่เราอาจจะใหม่มาก เราอาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะ แต่เพราะว่าพอมา Waitrose ค่ะ work ethic ของเขาอะค่ะ คือมันดีมากเลยค่ะ มันแบบเขาดูแลพนักงานทุกคนด้วยความเท่าเทียม ไม่ว่าจะใครอะไรยังไง เธอมีสิทธิ์ที่จะเปล่งเสียงของเธอออกมา ถ้าเธอทำงานแล้วไม่มีความสุข ถ้า well being ของเธอมัน มันไม่ได้รับการ support ที่ถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น อย่างเช่นเราบอกว่าเราไม่สามารถที่จะแบบว่ายกของหนักได้ เพราะว่าเรามีปัญหาเรื่องข้อมือใช่ไหมคะ เขาก็แบบเออให้เราเลี่ยงงานพวกนั้นนะคะ ที่มีความเสี่ยงกับ กับ กับสมรรถภาพของเราเนาะ แล้วเหมือนถ้าเกิดว่ามีอะไรเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่น มีคนมาดูถูกเราเหยียดเรา เขาก็จะจัดการให้เราเลย ถ้าเอาจริงๆนะคะ ประสบการณ์ที่ Waitrose เราไม่เคยโดนเหยียดเลยแม้แต่ครั้งเดียว เราเจอแต่ประสบการณ์ดีๆจากลูกค้าแล้วก็เพื่อนร่วมงานทั้งนั้นเลย คือทุกคนแบบ supportive แล้วก็เหมือนทุกคนเนี่ยค่ะ เขาได้รับการอบรม ได้รับการ เอิ่ม เขาเรียกว่าอะไร train กันมาว่า เธอต้องดูแลกันอย่างนี้นะ เธอต้องปฏิบัติอย่างนี้นะ เธอจะบูลลี่คนอื่นไม่ได้นะ ถ้าคนอื่นเขาทำอะไรไม่ได้ เราก็ต้องช่วยดูแลสอดส่อง support เขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ส่วนลูกค้าเราก็เจอลูกค้าดีๆทั้งนั้นเลย อย่างเช่น เราก็เจอคุณตาที่เขามาแบบมา มาทุกวันอังคารอะไรค่ะ แล้วก็มาคุยกับเรา เขาชอบมาคุยอะไรเงี้ย แล้วก็แบบจะมาเรียกเรายิ้มหวาน จะมาอย่างเช่นลูกค้าท่านอื่น ก็อยากจะมาคุยด้วยถามเรื่องประเทศไทยอะไรเงี้ยค่ะ มันมีอะไรที่แบบว่ามันน่ารัก มันมีมุมที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เหมือนเราชีวิตการทำงานของเราได้เกิดใหม่ เราได้อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีขึ้น แล้วมันทำให้เรา relax ทำให้เรามี มีเขาเรียกว่าอะไรคะ มี space ในสมองเนี่ยค่ะ เพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง มันทำให้เรามี motivation ที่จะเริ่มพัฒนาตัวเอง เริ่มแบบดูงานที่เราฝันไว้ เริ่มสมัครงานใหม่อีกครั้งหนึ่งกับงานที่เราอยากทำก็คืองานที่มหาลัยใช่ไหมคะ ก็เริ่มส่งใบสมัครอีกรอบส่งเรื่อยๆส่งเรื่อยๆ เราก็แบบ ขณะที่ทำงานอยู่ที่เวทโทสค่ะ เราก็ทำงานเราก็มีความสนุกเราก็มีความสุขกับงานนะคะ แต่เราอยากได้งานที่เราใช้ความสามารถที่แท้จริงของเรามากกว่า เราก็เลยแบบพยายามสมัครงานที่ colleges สมัครงานที่มหาลัยที่เราอยากได้ใช่ไหมคะ คือทุกคนส่งใบสมัครไปแบบ สิบเก้า ครั้งนะคะ ที่มหาลัยอะ แล้วอันเนี้ยไม่รวมกับการส่งใบสมัครไปที่แบบโรงเรียนสอนภาษา หรือว่าไปที่พวก college ต่างๆนะ เราคิดว่าเป็นร้อยเลยค่ะ หน้าด้านไหมคะทุกคน หน้าด้านจริงๆนะ คือเราโดนปฏิเสธงานมาเป็นร้อย แต่ทุกคน เราเชื่อว่า เพราะว่าเรา don't leave it to chance make it a study เราพยายามที่จะเอาข้อผิดพลาดในการสมัครงานของเราเนี่ยค่ะ มาศึกษาว่า เอ๊ะ เราพลาดตรงไหน เราทำไม่ได้ตรงไหนวะ ทำไมใบสมัครของเรามันไม่เข้าตากรรมการ เราก็เริ่มอาหาหนังสืออ่าน เริ่มแบบคุยกับอาจารย์ของเราว่า เอ๊ะ ทำไมใบสมัครของเรามันไม่เข้าตากรรมการเลยวะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนพักหลังๆแบบเราก็เริ่มแบบมีความมั่นใจมากขึ้น จน ท้ายที่สุดอะค่ะ เราร่อนใบสมัครไปครั้งสุดท้าย การร่อนใบสมัครครั้งสุดท้ายของเราก็คือเราร่อนไปที่มหาลัยออกฟอร์ดหนึ่งใบ แล้วก็ร่อนไปที่วิทยาลัยหนึ่งใบ ทั้งสองที่เรียกเราสัมภาษณ์งาน ในเวลาไล่เลี่ยกันเลย แล้วก็ เราสัมภาษณ์งานทั้งสองที่ เราได้งานทั้งทั้งสองที่ เราตกลงจะไปทำงานกับมหาลัยออกฟอร์ด ก็คืองานที่เราทำอยู่ตอนนี้นะคะ มันเป็นการสมัครงานที่มาราธอนมากๆ ที่แบบ เราไม่คาดหวังว่าเราจะทำได้ แต่เจอนี่ที่มันผ่านมาค่ะ มันทำให้เรามองกลับไปแล้วเรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆแล้วอ่ะ การที่เราเขียนใบสมัครแล้วเราตก แล้วเราเฟล แล้วเราไม่ได้รับ เอ่อ เข้าสัมภาษณ์ หรือว่าเราโดนปฏิเสธอะค่ะ มันไม่ได้เป็นอะไรที่เสียหายเลย มันเป็นการฝึกฝนที่ดีมากๆเลยอะ มันเป็นการที่ทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย การที่เราได้งานนี้มันอาจจะเป็นงานที่เหมาะกับเราที่สุด แล้วก็ตรงกับ เอ่อ คุณสมบัติที่เรามีนะ มันก็เลยแบบว่า เออ การที่เราแบบนั่งลงแล้วก็นั่งพิจารณาว่า เอ้ย อะไรเราขาดไป เออ เดี๋ยวคราวหน้าเราต้องทำอันนี้ให้ดีกว่านี้ แล้วเหมือนพอเราได้เข้าสัมภาษณ์แล้วตกสัมภาษณ์ เอ๊ะ คำถามไหนที่เราตอบไม่ดี เราต้องมาฝึกใหม่ นั่งหน้ากระจก แล้วก็แบบว่าคุยกับตัวเอง เหมือนกับการให้สัมภาษณ์ ทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้น เราก็มานั่งแบบ make it a study ทุกอย่าง make it a study เรียนรู้มัน ศึกษาจากมัน ศึกษาจากความผิดพลาดไปเรื่อยๆ จนในที่สุดอะค่ะ เราก็ประสบความสำเร็จกับการที่เราสมัครงานที่เราอยากได้ งานที่เราฝัน และได้ทำงานที่แบบเรามีความรู้สึกว่าเรามีคุณค่า เรา ได้ใช้ประสบการณ์ เอิ่ม ความสามารถของตัวเองอย่างแท้จริงในการทำงานนี้นะคะ ก็ถ้าให้พูดง่ายๆนะคะ เราอยู่ที่นี่มาเกือบจะปีที่หกแล้ว เราทำงานมาทั้งหมดสามงานนะคะ งานแรกก็คืองาน reception งานที่เราทำเป็น receptionist อะค่ะ มันเป็นงานที่เรา หนึ่ง ไม่ชอบ ไม่รัก ไม่อยากทำ แต่มันเป็นแค่งานที่เราทำได้ มันเป็นงานที่เราไม่มีความสุขเลย แล้วเราลาออกจากงานนั้นมาจากอยากหลังจากที่เรามีประสบการณ์การทำงานที่นี่ระดับหนึ่งแล้วใช่ไหมคะ เราก็ได้งานที่ Waitrose การเปลี่ยนงานนะคะ การเปลี่ยนแปลงมันเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก แต่ว่าพอเราเปลี่ยนแล้วอะมันเจอสิ่งที่ดี มันทำให้เรารู้สึกว่า เฮ้ย จริงๆแล้วว่าชีวิตการทำงานมันควรจะเป็นอย่างนี้ นายจ้างเขาควรจะดูแลเราอย่างนี้ ดูแลความ ความ ความปลอดภัย ความ ความเป็นพนักงานนะคะ ต้องได้รับการดูแลการปกป้อง ในการที่เขาจะต้องทำหน้าที่ของเขาให้เต็มที่โดยที่ไม่ต้องมีใครมาบูลลี่ หรือไม่ต้องมีใครมาเอาเปรียบ อย่าง อย่างที่เราโดนที่โรงแรมใช่ไหมคะ จนกระทั่งอะค่ะ งานที่ Waitrose อะค่ะ กลายเป็นงานที่ตอนแรกอะเป็นงานที่เราไม่ชอบ แต่พอเราทำไปทำไปค่ะ มันกลายเป็นงานที่เรากลายเป็นแบบงานที่เรารักไปเลยอะค่ะทุกคน แล้วก็เพื่อนร่วมงานก็เป็นเพื่อนกันแล้วตอนนี้ แล้วก็ ถึงแม้ว่าเราจะสมัครงานใหม่ที่มหาลัยนะคะ เราก็ยังทำงานที่ Waitrose ต่อจนถึงปัจจุบันค่ะ เราทำงานที่ Waitrose เฉพาะวันเสาร์อย่างเดียว อืม เพราะว่าเราชอบ work ethic ของที่ Waitrose มากๆ เรารู้สึกว่าถ้าวันหนึ่งอะถ้าเรามีธุรกิจอะค่ะ เราอยากจะเอาธุรกิจไอเดียของเขาเนี่ยค่ะ เอิ่ม มาทำกับธุรกิจของเราเนาะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาเราค่อยจะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่า Waitrose อะค่ะ เขามีบุคลิกเป็นยังไง ทำไมเขาถึงประสบความสำเร็จ ทำไมพนักงานเขาถึง เอิ่ม supportive กัน แล้วก็ทุกอย่างมันดูแบบ แบบ แบบดีไปหมดเลยอะค่ะ อืม ก็ Waitrose เป็นงานที่เราไม่ชอบในตอนแรก แต่ว่ากลายเป็นงานที่เรารัก กลายเป็นงานที่เราทำและมีความสุข เป็นงานที่ไม่มีความเครียด จบที่ทำงานกลับไปบ้าน รีแลกซ์ได้เลย อืม แล้วงานล่าสุดของเราก็คืองานที่เราทำอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ ก็คืองานที่มหาลัยในด้านของ Research Support ก็คือเราเป็นแอดมินของ ของงานด้านนี้นะคะ มันเป็นงานที่เรารู้สึกว่าเราภูมิใจในตัวเองกับการอยู่ในสนามรบแห่งความผิดหวังมันเป็นเวลาเกือบสามปีเลยค่ะ จนกระทั่งเราได้งานนี้นะ ก็คือแบบเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วอ่ะ การที่แบบเราคนไทยพูดกันตลอดว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นอ่ะ มันใช้ได้จริงๆนะคะ โดยเฉพาะกับเรา เราไม่ได้เป็นคนเก่งแต่เรามีความพยายาม แล้วเรารู้ว่าวันหนึ่งอะค่ะ เราจะต้องทำมันได้ อืม แล้วเราก็ทำมันได้จริงๆ อืม ส่วนงานที่เราทำอยู่ตอนนี้นะคะ เป็นงานที่เรามีความสุขมากๆ เป็นงานที่เรารักมากๆ ถามว่างานนี้กดดันไหมกดดันมากเลยค่ะ แต่เป็นงานที่มันมีความท้าทาย ทำให้เราได้รู้จักกับคนในกลุ่มใหม่ในชีวิต อย่างเช่นพวกอาจารย์ในมหาลัย พวกแบบเอ่อนักวิจัยต่างๆ หรือว่าเอ่อบางกลุ่มที่เป็นนักเรียนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เราได้รู้จักเอ่อวัฒนธรรมการทำงานอีกอีกอีก setting หนึ่งอีกอีกระบบหนึ่งว่ามันเป็นยังไง แล้วก็เขาให้ความสำคัญกับเอ่อความหลากหลายยังไงอะไรเงี้ยค่ะ การดูแลพนักงานของเขาในมหาลัยมันเป็นยังไง เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นอะไรที่เราได้เรียนรู้ได้เปิดโลกมากๆ ได้เจออะไรที่ดีๆ ที่เป็นประสบการณ์ที่เราไม่เคยคิดว่าเฮ้ยวันนึงเราจะได้มานั่งคุยกับอาจารย์ที่มหาลัยออกฟอร์ด หรือว่าเราได้มานั่งทานอาหารเที่ยงไปนั่งดื่มกาแฟกันเพื่อจะคุยรายละเอียดอะไรบางอย่างในเรื่องของการทำงานอะไรเงี้ยค่ะ มันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยบางทีอะการที่เราผ่านเจอนี่พวกนี้มาค่ะ มันเป็นอะไรที่เรารู้สึกว่าเรากลับ enjoy มันด้วยซ้ำ เพราะว่ามันเป็นอะไรที่มันสอนเรา มันทำให้เราเข้มแข็ง มันทำให้เรามีภูมิคุ้มกันในชีวิตของการทำงานของเราเองเนี่ยค่ะ แล้วมันทำให้เรารู้สึกว่าตอนเนี้ยเราสบายแล้ว เราเริ่มรู้แล้วว่าถ้าใครมาบูลลี่เรา ถ้าใครมาเอาเปรียบเรา เราต้องดูแลตัวเองยังไง เพราะว่าเราเคยล้มมาก่อน เราเคยเจ็บมาก่อน ตอนนี้เรารู้จักวิธีการรักษาบาดแผลของตัวเองว่าเราควรจะทำยังไงให้ตัวเราปลอดภัย โดยที่ไม่เอาเปรียบคนอื่นอะไรเงี้ยค่ะ อืม โอเค เดี๋ยวนะ เราหามุมใหม่ ก็เดี๋ยวนะ นี่ทุกคน เราขอมาตั้งไว้ตรงนี้เพราะว่าที่อังกฤษอะค่ะ เวลาเราถ่ายวิดีโอใช่ไหมคะ แบบเวลาถ่ายไปถ่ายไปอะค่ะ แสงมันก็จะแบบไม่คงที่ แล้วก็คือแบบพอแสงมันไม่คงที่ใช่ไหมคะ ก็คือเดี๋ยวแบบฝนตก เดี๋ยวพระอาทิตย์มาอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ฟ้าครึ้มเราก็เลยต้องหามุมนั่งใหม่เนาะ โอเค เดี๋ยวก่อนจะจบวิดีโอนี้ค่ะ จุดประสงค์อันนี้ก็คือเราอยากมาอัปเดตชีวิตการทำงานของเราให้ทุกคนฟังว่าตอนนี้เรามาถึงจุดหมายอีกจุดหนึ่งแล้วที่เราแบบตั้งใจอยากอยากจะทำมันให้ได้นะคะ ก็สำหรับเรานะคะ การทำงานครั้งแรกของเราที่ประเทศอังกฤษอะค่ะ ถ้าเรานึกกลับไปนะ เรารู้สึกว่าเราแบบสงสารตัวเองนะคะ เรารู้สึกว่าเฮ้ย เราทำได้ยังไงวะ เราทรมานตัวเองได้ยังไงวะตอนนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือรู้สึกสงสาร มดคนนั้นตอนนั้นนะคะว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมเราถึงทรมานตัวเองทำไมถึงไม่กล้าที่จะแบบเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยอืมถ้าเราแบบเปลี่ยนแปลงอ่ะเราอาจจะเจออะไรที่แบบดีขึ้นก็ได้หรือเราอาจจะเจออะไรที่แย่ก็ได้เราก็ไม่รู้ใช่ไหมคะ แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งนั้นนะคะมันสอนให้เรารู้ว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการเปลี่ยนแปลงมันไม่น่ากลัวเลยนะคะเพราะว่า มันค่าเท่ากันเลยอะถ้าเกิดว่าเราลาออกจากงานนั้นมาเราเจองานที่แย่มันก็ไม่ได้ต่างจากงานเดิมไหมมันก็แย่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ถ้าเราแบบเปลี่ยนแล้วก็เจองานที่ดีมันก็เป็นอะไรที่ดีมากเลยนะอย่างอย่างที่เราเจองานที่เวทโทสอะค่ะมันเป็นอะไรที่ดีมากๆที่เปลี่ยน เปลี่ยนความคิดของเราทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วการทำงานอะเราสามารถดูแลปกป้องตัวเองได้เราสามารถมีแบบมี voice ของตัวเองได้เพื่อที่จะแบบว่าไม่ให้คนอื่นมาเอาเปรียบเราอะไรเงี้ยอืมเราอะอยากให้ทุกคนใช้เรื่องของเรานะคะเป็น เป็นตัวอย่างว่าถ้าเกิดว่าใครโดนกลั่นแกล้งที่ทำงานนะคะอย่าอย่าเก็บไว้นะคะอย่าอย่าทำให้ตัวเองเห็นว่า เราเป็นผู้แพ้ตลอดเราต้องแบบว่า ถ้ามันไม่ไหวจริงๆก็ลาออกไปหางานใหม่มันไม่ได้มีอะไรไปแย่ไปกว่านั้นอืม เราคิดอย่างนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนะ การที่แบบเราจะไปถึงจุดหมายอะไรบางอย่าง กับการใช้ชีวิตที่ต่างประเทศนะคะมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายเลยมันเหมือนเราต้องเริ่มใหม่ต้องแบบต้องแบบเริ่มใหม่จากศูนย์ในการสร้างประสบการณ์ใหม่ สร้าง connection ใหม่สร้างเพื่อนใหม่เจอคนใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมันมีอะไรหลายๆอย่างที่แบบยิงเข้ามาที่ตัวเราทิ่มแทงเราอะค่ะ มันมันเป็นตัวพิสูจน์ความอดทนของเราอย่างนึงว่าเราอะจะผ่านมันไปได้ไหมแต่เราเชื่อค่ะว่าทุกคนถ้าใครที่เจออะไรแบบเราอะค่ะจะผ่านมันไปได้แต่ขอแค่แบบให้เราโฟกัสแล้วก็แบบแบบมุ่งหน้าที่จะแบบทำในสิ่งที่เราอยากได้มุ่งหน้าเพื่อจะพัฒนาพัฒนาตัวเองเพื่อจะได้ให้ให้ตัวเองเนี่ยค่ะได้ทำงานที่เราต้องการที่เราฝันนะอืม ก็เราขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะที่แบบอยากได้งานที่ตัวเองฝันนะอย่ายอมแพ้นะคะแล้วก็พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆถึงวันนั้นนะคะมันก็จะเป็นวันของคุณเหมือนกันอย่างที่มันเป็นวันของเราเมื่อเกือบสามปีที่แล้วนะคะอืมอย่าลืมนะคะ Don't leave it a chance make it a study เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีจ้า